สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปไทยเชสดูเอลนะครับ มาประลองหมากรุกไทยนะครับ เจอกับผู้เล่นท่าน ทางบ้านท่านนี้นะครับ มีเรตติ้งอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ด นะครับ เปิดมาเป็นทรงม้าเทียมหรือเปล่า หรือเป็นม้าโยงขวาครับ ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ก็วันนี้ก็มาด้วยเม็ดซ้ายนะครับ ของไก่เก้าฟ้านะครับ คู่กลางมาแล้วครับของสีขาว <coughs> เป็นม้าเทียมเบี้ยคู่กลางนะครับ แทงตัวนี้มาก็หลบเรือครับหลบเรือก่อน เพราะว่า เรือเรา ยังไม่เชื่อมถึงกันนะครับ ทิ่มเข้ามาก็ทิ่มสวนเข้าไปเลยครับ แบบนี้ก็เอาให้เลยให้ไปเลยสองหนึ่งครับ ทิ่มใส่ม้าเข้าไป เอาเม็ดไปคล้องก่อน เอาม้าไปกันครับ คุมบ่อไว้นะครับ จะขึ้นโคนก่อนหรือว่าจะทิ่ม ทิ่มใส่โคนนะครับ อ่ะทิ่มใส่ไปเลยครับ เอากับเราหรือเปล่าไม่เอาเอาเรือจับครับเรือข้างหลังขาดครับอ้าว มาไล่เราซะงั้นน่ะ ถอยมา ถอยมาหลังโคนนะครับถอยมาหลังโคน เอาขุนขึ้นไป ยกม้าขึ้นไปหน้าโคนนะครับ ยกม้าขึ้นไปหน้าโคนจับโคนสีขาวไว้ก่อนนะครับ แล้วป้องกันเบี้ยนะครับป้องกันเบี้ยจริงๆเราต้องขึ้นม้าตรงนี้ก่อนนะครับ ป้องกันเขาทิ่มเบี้ยสูงนะครับตั้งแต่ทีแรกนะครับ แต่เก้าฟ้าก็มีขัดขัดเกินเกินบ้างนะครับจังหวะนี้ก็ขึ้นม้าไปครับเป็นม้าคู่นะครับ กลางกระดานเลย ยกไปลงแท่นนะครับ ยินแท่นให้เรียบร้อยนะครับ สีขาวก็พยายามที่จะบุกนะครับ คู่ต่อสู้ก็คงอึดอัดพอสมควรเพราะว่า ถึงไก่เก้าฟ้าจะเสียเบี้ยสองตัวก็จริงแต่ เรามีเม็ดนะครับเม็ดเรายืนในจุดที่สวยครับ กินตัดเข้าไปเอาเรือไปล้วงลูกนะครับข้างบ้านนะครับของสีขาวหลบแล้วครับ หลบซ้อนต้นซ้อนเรือซ้อนเรือนะครับ เอาไปลำเดียวไม่พอนะครับต้องไป เป็นคู่นะครับเป็นแพ็คคู่ เอาโคนมาไล่ม้าก็คงหงุดหงิดกับเรานะครับถอยม้ากลับมาอ้าว โอ้โหจะไม่กินก็ไม่ได้นะครับไม่กินก็กินม้าเราแน่นะครับ คู่ต่อสู้คงลืมไปนะครับคงลืมไปว่าม้าผมกลับมาแล้วมากันข้างโคนนะครับ คู่ต่อสู้ชะงักไปเลยนะครับ น่าจะหลุดมือหรือว่า คิด เดินเพลินๆแล้วคิดเพลิน หรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับไก่เก้าฟ้าก็เคยเป็นเหมือนกันนะครับแบบนี้เดินเดินไปเพลินๆนะครับ จังหวะต่อไปก็ เสริมโคนขึ้นไปครับนะครับตอนนี้ก็เป็นต่อ โคนหนึ่งตัวนะครับ คู่ต่อสู้โมโหเลยครับเอาม้าสับเม็ดซะเลยหมั่นไส้นะครับ แล้วก็เอาเบี้ยกินขึ้นไปครับเอาโคนกลับมาบังเหรอ อืม ยกม้าขึ้นไปอีกนะครับจะเอาม้าไป ไปนั่งแท่นนะครับ ทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ จับโคนผูกครับเอาขุนมาผูก นะครับ ทางด้านปีกซ้ายปีกซ้ายเนี่ยไม่มีปัญหาละอ้าวเราจะมากินเรือเราซะงั้นนะครับถ้าเราลืมดู ก็คงไม่หนีเรือ นะครับแต่คู่ต่อสู้เดินแต่ละตัวเราต้องพยายามนะครับ ถามตัวเองเสมอว่าคู่ต่อสู้มาทำอะไรนะครับ ไม่ไล่ก็ไม่กลับครับเรืออยู่ตรงนั้นนะครับ ยกม้าขึ้นไปยืนแท่นจับเบี้ยไว้นะครับ ทำให้ เรือของสีขาวนะครับต้องเฝ้าเบี้ยไว้นะครับ ซึ่งไม่ดีนะครับเราต้องใช้ตัวใหญ่มาเฝ้าตัวเล็กนะครับ เอาเรือกลับไปเหรอ อืม ทีนี้เบี้ยคู่ตรงกลางของสีขาวเนี่ย แข็งแกร่งนะครับแข็งแกร่งมาก เราก็ต้องหาวิธีทำลายนะครับเสริมโคนขึ้นไป เราจะระเบิดเบี้ยนะครับระเบิดเบี้ย เพื่อให้เบี้ยของสีขาวเนี่ย เสียอานุภาพนะครับโยกม้ามาต่อเรือก็กินก่อนครับ กินมาก่อนนะครับ ใช้ม้ากินจะออกคลองเหรอ อ่ะไม่มีอะไรครับก็ระเบิดเบี้ยขึ้นไปนะครับทำลายเบี้ยคู่นะครับคู่ต่อสู้กินมาก็กินกลับเข้าไป กินมาก็เอาโคนกินขึ้นไปนะครับ เอาม้ามากัน ยกม้าลงมาครับจะไปยืนแท่นสองแท่นเลยนะครับจับโจมตีเบี้ยนะครับเบี้ยจุดอ่อนของสีขาว นะครับ ทำให้สีขาวก็ ว้าวุ่นนะครับเดินไม่ได้นะครับ ต้องเอาตัวใหญ่มาเฝ้านะครับก็เป็นการโจมตีจุดอ่อนนะครับก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ พยายามหาจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ให้เจอแล้วก็พยายาม นำตัวหมากนะครับ ไปยืนไปกดดันไปจับอ่า ก็อีกหลายๆอย่างนะครับ จังหวะนี้ เดินขุนแล้วนะครับ เรือเราก็ยังออกไปทำอะไรไม่ได้ก็เดินขุนขึ้นมา จุดมุ่งหมายคือจะหมุนโคนนะครับหมุนโคนมาใช้งาน เราต้องมองหาตัวด้วยนะครับว่าตัวไหนของเราเนี่ย ตอนนี้ที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็เอาตัวหมากมานะครับเอาตัวละครของเราเข้ามาใช้ให้ ครบทุกตัวนะครับเพื่อ ในการรบ นะครับ จะมีอานุภาพนะครับ เหมือนเรามีทหารนะครับอยู่ในกำมือเราก็ต้องใช้ทหาร ทุกผู้ทุกนายนะครับ จะออกมาไม่ให้ออกนะครับคู่ต่อสู้ก็ยังต้องมาเฝ้าเฝ้าเบี้ยเห็นไหมครับคู่ต่อสู้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ อ่ะ หมุนครับหมุนโคนอีกนะครับโยกโคนลงมา จะดันโคนขึ้นไปผูกกันไว้นะครับ คู่ต่อสู้ก็คงหงุดหงิดพอสมควรครับเดินขุนตอกแตกแล้วนะครับจังหวะนี้เราก็ ดันโคนขึ้นไป นะครับ ดันโคนหมุนม้า หรือว่าเอาโคนไปยืนแท่นยืนแท่นก็ทำอะไรไม่ได้ครับก็ ไปครับดันโคนขึ้นไปตรงๆก่อน เดินขุนเล่นอีกแล้วนะครับ ปักขึ้นไปต่อโคนเลย ดีไหม นะครับ อ่ะ ก็ต้องทำงานครับโคนของคู่ต่อสู้มีตัวเดียวนะครับเราก็ท้าแลกไปเลย จังหวะนี้ แลกม้าด้วยไหม หรือว่าเอาเบี้ยกินเอาเบี้ยกินก็ได้นะครับ ทำให้ม้าของสีขาวขยายตัวลำบาก ถ้าเอาม้ากินก็คือต่อม้าปลดอาวุธนะครับอ่ะ เอาม้ากินแค่ครับปลดอาวุธไปเลยนะครับคู่ต่อสู้จะได้ไม่ต้องมีม้านะครับ อ่าทิ้งแล้วนะครับทิ้งแล้วถ้าเราเอาม้ากินเข้ามากดม้าเบี้ยเราก็ยังขาดอยู่นะครับ กิน หรือว่าจะวัดไปเลย เอาโคนมาดีกว่าครับนะครับ เราไม่อยากจะเสีย โดยเปล่าประโยชน์ครับลุกไปที่ครับตกแปดไปแล้วนะครับ เอาเรือมาจับนะครับเบี้ยตรงหน้าโคนนะครับ ถ้าเรากินม้านะครับ เราเราม้ากินเบี้ยเราก็จะได้เบี้ยอีกหนึ่งตัวครับ ก็แลกๆกันบ้างครับให้คู่ต่อสู้กินบ้างนะครับโดนลุกครับ โดนลุกก็หลบครับหลบขึ้นไปกดเหรอ กดก็เอาเรือกินผูกโคนนะครับ แล้วก็เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านหมดนะครับ เก็บกินเบี้ยอีกหนึ่งตัวก็เป็นต่อตอนนี้ก็เป็นต่อโอ้โหเป็นต่อม้าโคนนะครับก็โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ก็จะมีทาง TikTok ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ยกม้ากลับมานะครับ เอาเรือมาต่อต่อก็กินครับกินเลยนะครับ ยกมา ยกม้าลงมานะครับหนีมาก่อนนะครับ เอาขุนมาก็ยกม้าไปกันเบี้ยนะครับ คู่ต่อสู้จะนับสี่สิบสี่กับเราหรือเปล่านะครับ ดันเบี้ยขึ้นมาเลยก็คง ต้องการนับสี่สิบสี่แต่ก็ยังไม่ได้หงายเบี้ยนะครับ ดันขุนไปผูกนะครับเดินขุนไปผูก เอาคนไปรุกนะครับ เอาม้าลงมากัน เอาขุนบีบเข้าไปครับขุนบีบขึ้นไป ขุนลงมาติดข้างม้านะครับจะไปไหนก็ช่างนะครับ พยายามอ่าคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมนะครับแล้วพบแล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ